รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยคือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทําลายไปเรื่อยๆในหมดเนี่มันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสารเยอะเกินไปถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทําลายเขากันไปเรื่อยๆเขาก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาคือไปทําให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุลอย่าให้มันทํางานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเองทําให้มันมีภูมิสมดุลเมื่อนั้น เมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายเราก็จะดูแลเองและในที่สุดอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับลูกชายของโจไบเดนวายแพรสิดเน์รองประธานาธิบดีของอเมริกาเสีย,สยชีวิตจากมะเร็งที่สมองบารักโอบามาเขาก็ประกาศ c a n เซอร์มูลช็อต2020ในเมื่อเขามี c a n เซอร์มูลช็อต2020 เราทํากันมาสําเร็จมาตั้งแต่ 20, 2008อเมริกันทํา2020ถ้าไทยแลนด์จะทำได้าบ,บ้างจะได้ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศแอปโก้ไทยแลนด์แคนเซอร์มูลช็อต2017ให้ทําให้ได้ในปี2017แต่มันมีรายหนึ่งค่ะซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหวคนที่เข้ามาคนนี้คน,าาคนนี้คนละมากนี้เป็นมะเร็งเต้านม Hmm. เป็นมาสิบปีภาพนี้ยนี่คือภาพก่อนระ hmm. เบิดนะครับหลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้วเพื่อว่าเป็นวิทยาฐานถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทำให้คนเขาเมั่นใจเราจะมีโอกาสช่วยคนเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับ hmm. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปาอีกแล้วนะคะกับรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นะคะซึ่งเรื่องราวที่ปาจะนําเสนอวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะกับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นะคะในการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเขา่าแล้วก็โรคมะเร็งค่ะซึ่งถือว่าเป็นโรคที่เป็นกันเยอะมากนะคะในปัจจุบันแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย เดี know, das ๋ยวเราไปติดตามเนื้อหาเรื die die weiß, die ่องแรกกันก okay, ่อนเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะจากที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการนะคะกับปัญหาเรื่องของข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามอาจารย์พิเชษกันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดข้ออักเสบนะคะอาจารย์หรือว่าข้อเสื่อมมันเกิดจากอะไรคะที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ย มันจะมีกระดูกสองชิ้นแล้วในระหว่างกระดูกสองชิ้นเนี่ยม,มันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อซึ่งทําหน้าที่เหมือนกระฟองน้ำํำซ <drilling. S 2> ับการเสียดสีกันการบดกันระหว่างกระดูกสองข้อนั้นถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมากการสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ําตรงนั้นอ่ะมันหายไปหรือบางไปนะครับ เมื่อบางไปกระดูก2ชิ้นมันก็บดกันในภาพนี้จะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยกระดูก2ข้อเนี่ยมันยังมีไอชั้นสีขาวเหมือนเพิ่งไปกระดูกผิวข้อมันกันไว้แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูก2ชิ้นมันบดกันอยู่แล้วแน่นอนเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เจ็บแล้วก็ทําให้อักเสบ คือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวดนะครับแล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะโดยใช้ยาต้านการอักเสบถ้าถ้าใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพ<ถ>วนากนีก้มันก็ไม่ได้หายจริงๆริงสิครับอาจารย์ใช่ครับ,รรบมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไปครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ไ,มไ,มได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ3ามแสนสี่แสนบาทต่อคู่แพงมากอย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับ,รบเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ่ะคือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ยแล้วก็จะถูกทําลายไปเรื่อยๆในหมดเ,เ,เ,เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสารเยอะเกินไปสารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดี แต่กรณีที่มีมากเกินไปมันก็ไปทําลายข้อเขา่าแล้วก็ไปทาลายกระดูกตรงนั้นทําให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับสารที่เข้าหลังมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร t n f a l h a แล้วก็สาร Integrin 6แล้วก็สาร Integrin 17ถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทําลายเขา่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยา คือไปทําให้ไม่เลืดขาวเนี่ยปรับสมดุลอย่าให้มันทํางานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่ง,งโจมตีตัวเราเองทําให้มันมีภูมิสมดุลให้ทําให้ไม่ไล้ดขาวกลับไปหลังสารให้เท่าที่ควรให้พอเหมาะพอสมม,มากเกิเกดภาวะภูมิสมดุลขึ้นแล้วเมื่อจะเมื่อนั้นเมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายมันก็จะดูแลเองและในที่สุดอาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ตามต่อมานะฮะเราก็จะพบว่าผู้ทดลองได้ใช้4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็ไปตรวจดูไม่ได้ขาวว่ามันทําอะไรเกิดขึ้นนะครับ,รบเราก็พบว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้สารเจ้าปัญหา3ตัวหลังตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันไปร้อยเปเซ็นต์แล้วกันอีกกลุ่มนึงเราก็ให้ใช้ แคปซูลท,ที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่15ไปเปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับแต่พบว่าหลังจาก15วันเมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัวทีนเอลฟาลดลงเหลือแค่7ปอซหมายความว่ามันมีการลดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดข้อเสื่อมตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่ง คือ t n a ี a l แบ a ฟ้ลงถึง93%โอ้ลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารย์ครับแล้วก็ตัวที่2คือถึงพิน6ลดไปเหลือ65%นะครับและตัวที่3เหลือ50%ารทั้ง3ตัวคือสารที่กำลังมีปัญหาให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอ,อาการจะดีขึ้นไหมก็ไม่ไม่ปวดไม่อักเสบแล้วใช่ครับ<อ>ก็ได้ขณะน,นี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้วนี้สิ่งที่ต่อมาก็คือว่า การที่เราลดสารสามตัวเนี่ยอาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะฮะเหตุผลตรงเนี้ยเป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้จากรายงานการวิจัยที่เราไปค้ออินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะเมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจครับว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้เป็นพวกที่มีปัญหา ด้ใช้ในสิบห้าวันตามที่เราต้องการให้ให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นครับสิ่งที่ตามต่อมาก็คือว่าแล้วหลายๆคนที่กําลังจะไปผ่าเขาเนี่ยทําไมอาการเขาหายแล้ว,แล,วแล้วเขาไม่ต้องแล้วมันจะไม่บมาบดกันอีกเลอ,อใช่ไหมเมื่อมันหายอักเสบแล้วจริงแต่มัน,มนยังบดอยู่เนี่ยเราก็พบนะฮะสิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยเราสกัดมาจาก มังคุดจากงาดาจากตัวเหลืองจากกระดังและจากโบ,โบัวบกพืชเหล่านี้มีองค์ประกอบอย่างน้อยหนึ่งสารอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนนะอขึ้นนะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างศอกกระดูกสองข้อนะก็คือกระดูกขิวก้อหรือที่เราที่เราบอกว่ากําลังทําหน้าที่เป็นฟองน้ำให้มันขึ้นมาใหม่นะฮนะซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัย ของนานาชาติของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทําด้วยว่ามันสามารถทําทั้งตรงนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นการอักเสบหายไปแล้วกข้ออักเสบที่หายไปมันเริ่มมีกระดูกอ่อนเกิดขึ้นแล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่าสองเดือนผ่านไปมันมีอาการนเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีใจนะเพราะผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยเขาจะทรมานมาก mm hmm. จนกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ยแล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็ป<ฆ>วดคือช่วงระยะเวลาไม่นาน mm hmm. เขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลยดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเดินเข้ามาเด<ฆ>ินเข้ามาเหรอคะบางรายจากที่บอกว่าต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็ mm hmm. ยายมากระโดดให้เราดู mm hmm. ก็มาเต้นพูราุ้ให้เราดูานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้มันอยากจะฝากให้เป็นสมบัติของประเทศไทยครับ ก็ถือว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์ได้บอกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงหรือว่าอันตรายมากแต่ว่ามันก็สร้างความลำคาญหรือว่าทรมานให้กับผู้ที่มีอาการของโรคต่างๆนะคะวันนี้อาจารย์ก็ได้บอกวิธีการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคําถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์และก็คุณหมอได้นะคะในวันจันทร์และวันพุธนะคะเวลาบ่ายสองถึง4ี่โมงเย็นนะคะที่อาคาร สำนักงาน A A Capital Center นะคะชั้น30นะคะเมื่อสักครู่นะคะเราได้ทราบถึงการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นะคะกับการดูแลปัญหาข้อเข่าเสื่อมไปแล้วต่อไปคะ่ะเป็นอีกโรคหนึ่งที่ถือว่าคนไทยเป็นกันเยอะมากๆแล้วก็เป็นโรคใกล้ตัวเราด้วยนะคะนั่นก็คือโรคมะเร็งนั่นเองค่ะซึ่งถือว่าอันตรายมากเลยนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลจะเป็นอย่างไรนะคะไปพบกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐวิริยะจิตรากันได้เลยค่ะปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์ว่าคนไทยมีคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจำนวนมากขนาดไหนคะสถิติตอนนี้ค,คนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง อันดับหนึ่งมากกว่าการเกิดอุบัติเดตดเด็กนะครับ8คนต่อชั่วโมงเสียชีวิต8คนตอน1ชั่วโมงเหรอคะ1ชั่วโมง8คนผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายที่จะเป็นมะเร็งมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านมค่ะไม่ว่าจะระยะไหนก็แล้วแต่พอรู้แล้วส่วนใหญ่ก็รักษาโดยการตัดออกทำเคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงนะครับ ายาเคมที่เข้าไปเนี่ยมันก็คือ,อยาพิษตัวหนึ่งที่จะเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งมันต้องฆ่าเซลล์มะเร็งเพราะนั้นมันต้องแรงอะเซลล์มะเร็งเดิมนะก็คือเซลล์ปกติในร่างกายนี่แหละแต่ทำไมกลายเป็นเซลล์มะเร็งพอพอรก็เพราะโดนกระทบอะไรบางอย่างนี่แหละเพราะในเซลล์ดีๆที่เดิมอยู่ที่เรา,าเป็นอยู่เดิมในขณะที่เราทาลบางคำเคมเนี่ยมันจะโดนกระทบแล้วกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ไหม ในอเมริกาก็พูดเป็นอย่างนั้นตลอดอนะครับก็พูดอย่างนั้นตลอดทำาทำการสํารวจคนที่เป็นมะเร็ง25บปีที่แล้วแล้วทาการคีโมเพื่อรักษาก็พบว่าเสียชีวิตจากคีโมเองมากกว่าเสวิตเสียชีวิตจากมะเร็งนะครับมันไม่มีทางเลือกอื่นนะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทําเช่นนั้นแต่ปัจจุบันเนี้ยในอเมริกาเป็นที่รู้กันร,รู้กันอยู่แล้วว่าคีโมฉายแสงไม่จเป็นพิธีการ,รก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการรวบรวมนักนักวิทยาศาสตร์ การแพทย์ของอเมริกามาทําโครงการเพื่อจะให้เกิดวิธีการรักษามะเร็งนะให้เป็นให้เป็นวาระแห่งชาติของอเมริกา,า,าเขาก็เลยไปสร้างคําว่า cancer moonshot 2020เมื่อปี1961นะ JFK John F. Kennedy เขาต้องการส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์ให้มี moonshot เกิดขึ้น แล้วจากการที่สร้างเป็นวาระแห่งชาติตรงนั้นอ่ะก็ทําให้นิวอัลมสตรองเหยียบดวง,ดวงจร์<า>ได้ค,คำว่ามูนช็อตก็ถูกใช้เป็นคําที่ต้องการให้สเร็จการร่วมแรงร่วมใจกันในสิ่งที่ยากๆร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมาย้ได้เพราะฉะนั้นคำว่ามูนช็อตจึงถูกนํามาใช้อีกครั้งหนึ่งมเมื่อโจไบเดนนำเสนอโครงการแคนเซอร์มูลช็อให้กับ โ <Obama. S 2> อบามาบารักโอบามาก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งสร็จ e มน n t o องยูเนี่ย e รีสปเขาก็ประกาศ c a n เซอร์ o ูนช็อต2020แล้วเขาก็เกินว่า2020วิธีที่เราจะใช้ก็คือใช้อิมม n โนเทอร p y ใช้วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันนะแล้วให้ร่างกายไปจัดการครับ โายนนั่เองซึ่งซึ่งตรงกับของอาจารย์พอดีใช่ไหมคะเราเนี่ยเรามีโอกาสได้ช่วยคนอยู่มา6ปี5ปี6ปี7ปีนะครับเป็นจํานวนมากวนมากเราทํากันมาสําเร็จมาตั้งแต่2008อเมริกันทํา2 0 2 0ถ้าไทยแลนด์จะทำได้บ้างจะได้ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศแอปโก้บริษัทค่ะไทยแลนด์แค n นเซอร์มูลช็ 2017 Thailand Cancer Moon Shot 2017ครับค่ะให้ทำให้ได้ในปี2017 30คนที่เข้ามานะครับจะต้องเป็นคนที่สมัครใจแล้วว่าทางเลือกเนี้ยเป็นทางเลือกที่เขาจะทำเนื่องจากว่าเากลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกับการทำีโมหรือฉายแสงนะฮะเขาส่งข้อมูลทั้งหมดมานะครับเราก็จะคัดเลือกว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนด ก็จะมีหมอแล้วก็ผมแล้วก็เพียงเิทติกรช่วยกันดูต้นปี2 0ง7เราจะประกาศความสำเร็จแต่มันมีรายหนึ่งค่ะซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหวคนนี้คองะมาับนี้เป็นมะเร็งเต้านม,มเป็นมาสิบปีสิบปีแล้วสิบปีค่ะแต่เขาไม่ยอมไปรักษาเลยนะฮะก็เนื่องจากว่ากลัวผลข้างเคียงนะเนื่องจากคน,คนใกล้ๆเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็โดนผ่าตัด <minutes> แล้วก็โดนฉายแสงแล้วก็เห็นภาพเหล่า <Snow> นี <man> ้เขาก็กลัวมากอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งที่เข้าไปทำีคมก็เขาก็เห็นอยู่เขาก็เลยบอกว่าขออยู่อย่างนี้แหละแต่ระยะห้าปีหลังมันก็เริ่มออกอาการมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าเต้านมมันเริ่มแต่งขึ้นแต่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆก็คือก้อนเนื้อใหญ่ขึ้นใช่ครับใญ่ครับจนในที่สุดเต้านมระเบิดอระเบิดแตกออกน้ำเหลืองเลือดไหลออกมาหมดเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะยังไงก็ตามรายนี้เขาก็ไม่ยังก็ยังไม่หาหมออยู่ดีเดิน,น 2, 3, 9, ได้สองสามเก้าก็จะหยุดเขาอยู่ชั้นบนะนะครับต้องขึ้นบันไดไปสิบเจ็ดขั้นเขาเดินขึ้นไปสองเก้าแล้วก็นอนพักตอนหลังเดินไม่ได้ก็ใช้คลานขึ้นแล้วก็บังเอิญในช่วงเวลาเนี้ ผมไปออกรายการในตลาดหลักทรัพย์ว่าผลิตภัณฑ์ของแอปโก้เนี่ยมีงานลักษณะอย่างนี้อยู่สามารถที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งจากการที่เขาเดินขึ้นข้างบนไม่ได้เขาเดิน<ด>จากชั้นล่างขึ้นชั้นบน17ขั้นครั้งเดียวโดยที่ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยอเลยครับจนปัจจุบันเขาไปเที่ยวแล้วจากที่เดินไม่ได้นี่นะคะอาจารย์ไปเที่ยวแล้วเที่ยวทั่วประเทศไทยเลย<อ><อ>ก็ปรากฏว่าคุยกับผมวันเสาร์ครับวันอังคารก็โทรกลับมา คนปกติต้องไม่เกิน31.3รายนี้เขาอยู่ที่29ก็เป็นคนปกติแล้วงงชี้มันเป็นเช่นนี้ออนะครับแล้วก้อนเนื้อก็หายไปหมดแล้วหายไปมหมดแล้วะค,คะดูภาพนี้นะครับภาพนี้เป็นสภาพที่ก่อนมันจะระเบิดน,นะครับบัเงเอินสามีเขาถ่ายภาพไว้ภาพที่นี่คือภาพก่อน ระเบิดนะครับหลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้วแน่นอนเราไม่สามารถเอาภาพที่ปกติมาใช้ก็เอาภาพที่ก่อนก่อนระเบิดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายินดีที่จให้เอามาแพร่ภาพเราก็เบลอไว้นิดหนึ่งน,นะครับ<ะ>เพื่อว่าเป็นวิทยาฐานนะเจ้าตัวต้องขอบคุณเขา<ะ>ขอบคุณเขาว่าถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทําให้คนเขาเมั่นใจเราจะมีโอกาสช่วยคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องไปตัดเต้านมถ้าเป็นนิดเดียวตัดเท่านะเราก็เชื่อว่ามันมันไม่จําเป็นนะครับเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับวิธีการยังไงนะครับวิธีการก็ถือว่าไม่ว่ากครณีมากกรณีน้อยเป็นมากเป็นน้อยเป็นหนักเป็นเบานะครับเราต้องเข้าใจว่ามะเร็งก็เกิดจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายน้อยเกินไปนะแล้วสิ่งที่เราวิธีการที่เราทําก็คือเราใช้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะซึ่งในร่างกายของเราเนี่ย ตามปกติเนี่ยมันควรจะมีประสิทธิภาพดีพอควรแต่กรณีที่มันไม่มีประสิทธิภาพมันไม่สามารถจัดการกรับเซลล์มะเร็งได้นะฮะดูกราฟตรงนี้นะครับถ้าหากเรามีแคปซูลของนักวิจัยของเราเนี่ยทำแล้วให้ใช้กันใน15วันวันละสีแคปซูลแล้วก็ตรวจเม็ดเลือดขาวดูนะก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวผุ้มกัน t h หนึ่งเนี่ยฮะ,ะถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้น2เท่านั่นคือกราฟที่1คู่ที่1ชุดที่1น,นะครับชุดที่2 ที่สีแดงอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือ th 9ก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้น2เท่าและชุดที่3คือ th 1 7นะก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นถึง5เท่าธรรมชาติก็สร้างมาให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเพราะนั้นมะเร็งในกรณีนี้ก็คือสิ่งแปลกปลอมมันไม่ไดเข่าวประชาค้าก็ไปจัดการได้นะครับเราก็มีอีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือน้ํามังคุดที่เราผลิตด,ด้วยกระบวนการของแอปโกนะครับในการใช้15วัน เปลี่ยนเที่ยวกกิคนกินน้าแล้วเป็นอย่างไรบ้าง <S <S เราก็จะพบว่าแอปโกเอเซนที่เราเรียกนะฮะบจะมี TS9 ไม่เหลือขาวปุ่มกันเนี่ยถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นไป50%อินเทอร์ค<า>ิน18ถูกกระตุ้นเพิ่มข้อีก50%บเเหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จะทําให้สามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ด้วยการใช้ร่วมด้วยช่วยกันร,ระวางแคปซูลกับน้ำมังคุด<า>ที่เราทำใช้ร่วมกันใช่ไหมอาจารย์ก็เลยทําให้ผู้ป่วยรายนี้ เป็นปกติอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับเข้ามาปรึกษาเราทางเข้ามาปรึกษาเรานะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีนะครับส่วนว่าจะตัดสินใจยังไงก,ก็ว่ากันไปนะครับ ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะกับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลน,นะคะอาจารย์ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีคําถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะอยากจะโทรเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะที่สายด่วน1 15,4นะคะหรือว่าโทร0,2 6, 4, 6, 4,800, นะคะหรือว่าที่นี่นะคะก็อาจารย์อยู่ประจําอยู่แล้วใช่ไหมคะ<ช>สามารถรจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็มีคุณหมอด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เป็นวันจันทร์และวันพุธบ่าย2องโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นะนะครับเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณหมอแล้วก็ผมจะอยู่ร่วมด้วยวันนี้ก็ต้องขอขอบพคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษริยจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ เนื้อหาความรู้วันนี้นะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้ทุกวันจนันทร์พุธพฤหัสนะคะทางช่อง5วันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ